วันนี้คุณเจตได้เข้ามาทำโปรแกรม IV Drip สูตร Snow White เพราะด้วยอาชีพนางรำไทยที่ต้องออกงานบ่อย ผิวจึงต้องเผชิญทั้งแสงไฟและแสงแดดอยู่เป็นประจำ จนทำให้ผิวหมองคล้ำ แห้งเสียและดูไม่สดใส เลยหาวิธีฟื้นฟูผิวแบบไม่ต้องรอนาน จนได้มาเจอกับเซนิต้าคลินิก หลังเห็นรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์แนะนำว่าสูตร Snow White ช่วยเสริมคอลลาเจน และเติมสารต้านอนุมูลอิสระให้ผิว ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้น ลดรอยสิว จุดด่างดำ และเสริมภูมิคุ้มกันให้ผิวไม่ไวต่อแสงแดด พอได้เข้ามาทำแล้ว คุณเจตรู้สึกได้เลยว่าผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น สีผิวดูกระจ่างใสขึ้น ตอนนี้พร้อมออกงานและเจอกล้องได้อย่างมั่นใจมากกว่าเดิมแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากดูแลผิวและสุขภาพจากภายใน สามารถเข้ามาปรึกษาที่เซนิต้าคลินิกให้เลือกสูตรที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ